ผมเดินทางมาจากภาคใต้นะครับ ตอนอยู่ใต้กินแมทไม่ไหวเลยกินไม่เลือกหน้าแล้วหรอยในของใต้แต่วันนี้เดินทางมาเด้ที่นี่นนทบุรีเพราะมันเคยเห็นในหนังแล้วเขาแต่งกันแบบนี้ไม่รู้เวลาขึ้นมากรุงเทพหน้าที่ผัดนี้แล้วผมว่าแล้วก็มาที่นี่ครับจางวางอิ่มเขาบอกว่าเป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลยถ้าใครมาที่นนทบุรีเดี๋ยวไปแลกกัน ชื่อร้านที่นี่มาจากคำสองคำคือคำว่าจางว่างแล้วก็คำว่าอิ่มจางว่างคือตำแหน่งของคุณนางระดับสูงที่คอยดูแลครัวหลวงนะกับอีกคำหนึ่งคำว่าอิ่มกันเนี่ยกินแล้วมันอิ่มอร่อยอันจางว่างอิ่มหมายถึงว่าเป็นครัวที่มีความอร่อยอร่อย เด้ตอนนี้เมนูอาหารก็มาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับกับข้าวหน้าหรอยอย่างแรงร้านนี้อันแรกเป็น signature นี่คือข้าวผัดกากหมูครับอยู่แค่ๆกันก็คือเมียงปลาพงก็มีเครื่องเคียงเมนูถัดมากุ้งครับแล้วแต่ละตัวเท่าเด้เท่าเด้ย่อยอย่างแรงเลยตอนนี้นี่กุ้งแม่น้ำมีมันเต็มไปหมดแล้วซี่สวยน่ากินนี่ครับอีมาแนะนำส่งเมนูนี้เพราะว่ามี story อันนี้คือแกงรันจวนเขาบอกว่าแกงรันจวนนะเป็นแกงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5โดเป็นการเอาของเหลือเลื่อนที่มันอยู่ในครัวแล้วเอามาแกงไหมแล้วก็ใส่เครื่องแกงใส่เนื้อลงไปเอามาทำไหม มันหอมไงหอมจนรันจวนใจว่าแบบนั้นนะครับอีกอันหนึ่งนี่มาแล่น้ำพริกตุนางั้นชื่อแปลกไหมเป็นภาษามาลายูแปลว่าคู่รักเนี่ยเป็นของที่คู่กันเข้ากันอย่างลงตัวอันแรกเลยคือน้ำพริกหรือว่าน้ำชุบมีปลาจริงจังแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาใส่เนื้อปลาลงไปกันที่ว่าปลาจริงจังร้อยนัดวะ ใช่อ้อมแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ลูกต้อเอามาทอดเห็นลูกต้อไม่ได้เราคนใต้เนี่ยนะเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยกินลูกต้อทอดนี่น้ำพริกน้ำพริกน้ำชุบนะแล่แล่แล่ ไอ้ยาเราพูดมันร้อยแบบนี้อ่ะนี่เตรียมกันได้ไปจังกัน ถ้ากินเปลือกได้กินไปแล้วร้อยมาแกงรันจวนร้อนๆเลย รสชาติคือใส่กะปิไปกันในนี้แล้วมันร้อยนี่ทีนี้มันเค็มๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆต้องบอกกลมกลม ต้องบอกว่าที่อาหารร้อยแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าร้านนี้เนี่ยได้รับรองมาตรฐานไทยซีเล็กอาหารไทยต้องไทยซีเล็กอันนี้มันเป็นเครื่องไม้ที่รับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์และที่สำคัญที่นี่นะนอกจากอาหารร้อยแล้วนู่นเลยบรรยากาศอยู่ตรงข้ามกับเกาะเกร็ดใครกำลังเลือกร้านอาหารดีๆบรรยากาศดีๆและที่สำคัญได้รับรองมาตรฐานคุณภาพของอาหารที่มันร้อยแบบไทยแท้ต้องมาให้ได้เลยโดยเฉพาะร้านนี้ครับมาที่นี่ได้อิ่มแน่นอนจางวางอิ่มและมากินกัน